มาค่ะมามากินขนมปังน้ำพริกเผากันนะคะ ขนมปังร้านนี้อร่อยอร่อย น้ำพริกเผาก็อุ้ยสุดยอดค่ะ เผ็ดค่ะ เผ็ดโดโดอร่อยมากเลยค่ะ อืมคนไทยชอบกินเนาะขนมปังน้ำพริกเผานะคะ นะวันนี้ paoฮ่องกงก็มากินขนมปังน้ำพริกเผากันนะคะ มามามาเพื่อนๆค่ะมาทานขนมปังน้ำพริกเผากันนะคะ ใครยังไม่รู้จักเป้าดี พอมาจับไม้จับมือกันนะคะ แล้วมากินน้ำเปล่าก็มีค่ะ น้ำบริสุทธิ์นะคะ สดชื่นน้ำเย็นเย็นค่ะอืม ขนมปังน้ำพริกเผาโอ้ยพูดแล้วก็น้ำลายไหลเลยค่ะ มานะคะมาทานขนมปังน้ำพริกเผากับเป้ากันเนาะ วันนี้กินขนมปังน้ำพริกเผาเนี่ยแหละ ไม่กินคงกินข้าวแล้ว รอเพื่อนๆอยู่นะคะขนมปังน้ำพริกเผาค่ะ ไม่รู้ว่ากินหมดหรือเปล่าเนาะมีต้อง กี่แผ่นเนี่ยหกแผ่นแน่โอ้ยกินแทนข้าวนะคะ มันต้องกินได้เนาะอืมเพราะเราเป็นคนกินข้าวเยอะขนมปังเราก็ต้องกินเยอะๆเนาะมันก็เหมือนข้าวแหละเนาะเออเหมือนข้าวคลุกน้ำพริกเผาน่ะเนาะแต่นี้เรามาแทนเป็นขนมปัง มานะคะมาทานข้าวด้วยกันเนาะ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เป้าด้วยนะคะ แชร์ให้เพื่อนๆดูกันเลยเนาะเรากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะคะ เรามีอย่างไงเราก็กินอย่างนั้นเนาะ ใช้ประหยัดใช้อย่างพอเพียงค่ะ เหมือนพ่อหลวงค่ะ เรารักพ่อหลวงเราต้องเชื่อฟังพ่อหลวงเนาะขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ